Where does Takumi keep the ink cartridges for the printer?
เป็นกันไหมครับ ตอนสอบ โทอิค ฟัง when กับ where ไม่ออกทำให้ตกใจครับ หลุดฟังข้อนั้นแล้วมีสิทธิ์หลุดข้อถัดไปได้ด้วย ลองฟังคำถาม สอง ข้อนี้ครับ แล้วตอบให้ถูกแบบมั่นใจนะว่า when หรือ where ครับ ถ้าตอบ สอง ข้อนี้ถูกรวด ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ ลุย
Where is a good place for a quick lunch?
When are the new employees starting?
ข้อ หนึ่ง ตอบ when หรือ where ข้อ สอง ตอบ when หรือ where พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วดูเฉลยกัน ข้อแรกถามว่า when ข้อที่ สอง ถามว่า where นั่นเอง ใครตอบถูกเก่งมาก สอง ตัวนี้คนพลาดบ่อยครับ คลิปนี้พี่ม็อบจะพาไปแก้ปัญหาการตกใจนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ หลุดแล้วทำอะไรต่อได้บ้างเราต้องคิดอะไร เพื่อที่เราจะได้ไม่ไปย้อนคิดไปคิดมา แล้วเราก็หลุดไหลต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ อย่างนี้นะครับ กด subscribe YouTube Channel mofficetoeic ครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนครับ พี่ม็อบขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ม็อบด้วยครับ listening part สอง มี สอง ขั้นตอนหลักๆนะครับ ฟังให้ออก ตอบให้ถูก ความจริงที่น่าเจ็บปวดครับ บางทีเราฟังออกแต่เรากาผิด และบางทีครับ เราฟังไม่ออก แต่เราใช้เทคนิคในคอร์ส Full TOEIC เราสามารถตัด choice ได้ทำให้เรากาถูกได้เหมือนกันครับ สังเกตดีๆนะครับ part สองเนี่ยมันมี สาม choice เท่านั้น part อื่นเนี่ยจะมี สี่ choice หมดเลย เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราไม่สามารถหา choice ที่ถูก choice หนึ่งนั้นได้เนี่ย เราก็หา choice ที่ผิด สอง choice ตัดมันให้ได้ครับ เท่านี้ครับจะได้คะแนนแล้ว และสาเหตุที่เราฟังไม่ออกครับ มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ คือเราไม่ชินครับ มาฝึกฟังกันครับ เริ่มที่ข้อเมื่อกี้ก่อนป่ะ
Where is a good place for a quick lunch?
เขาพูด where แต่เขาไม่ได้หยุดว่า where แล้วก็ is หลัง where มันเป็นคำว่า is is มันเป็นเสียงสระครับ เสียงออ่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราได้ยินเสียงออ่าง เช่น is หรือ are อย่างเงี้ย มันจะเอาเสียงสุดท้ายของตัวหน้ามาด้วย where มันมีตัว r อยู่ พอมันมาลิงก์กับคำว่า is มันเลยเป็น is รวมกันเป็นเสียงที่เราได้ยินคำว่า where is นั่นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ชินคำว่า where is เราก็จะฟังมันไม่ออกนั่นเอง รอบหน้ามันจะดีขึ้นครับ อันเนี้ยเราฟัง where ออกแล้วนะครับ คราวนี้ครับมันไม่พอไง เราต้องหยิบต้นกลางปลายมาประกอบกันภาพคำถามของเรามันจะได้สมบูรณ์ แปลให้น้อยที่สุดครับ ถ้าเราเสียเวลาแปลมันจะหลุด choice ทันที เราจะต้องทับศัพท์ไปจะได้เข้าใจเลย แล้วก็พร้อมที่จะฟัง choice A เพื่อตัดสินว่ามันจะเอาหรือไม่เอาข้อนั้นนั่นเองครับ ลองมาฝึกกันครับ
Where is a good place for a quick lunch?
ต้นกลางปลายครับ Where good place lunch เนี่ยคำง่ายๆแบบเนี้ยไม่ต้องแปล แล้วเราก็พร้อมที่จะคิด choice ต่อไปทันที เริ่ม get idea แล้วครับ เรามาฝึกต่ออีกนิดหนึ่งเราจะได้ชำนาญขึ้นนะครับป่ะ
When are the new employees starting?
เพิ่งเรียนไปเมื่อกี้เลยครับ เราได้ยินคำว่า when are เพราะว่าคำว่า are เนี่ยมันเป็นเสียงสระนะ เสียงออ่าง มันเลยลิงก์ when are มันเอาตัว n น่ะตัวสะกดของ when มาด้วย มันเลยเป็น nar รวมเป็นคำว่า when are รอบหน้าครับ ถ้าเราชินคำว่า when are when is เราก็จะฟังมันได้แล้วครับ และเช่นเคยครับ ฟังแค่ when กับ where มันไม่พอจริงๆครับใน part เนี่ยเราต้องจับต้นกลางปลายมานะครับ พร้อมแล้วไปฝึกกันเลย
When are the new employees starting?
When employees starting เท่านี้ครับเราก็จะเข้าใจคำถามเลย แล้วก็พร้อมที่จะคิด choice อันต่อไปนะครับสำหรับใครที่ยังไม่แม่นการจับต้นกลางปลายนะครับ ซึ่งมันทำให้เราเข้าใจคำถาม แล้วฟังทันข้อสอบนะครับ คลิกลิงก์ด้านบนได้เลย เราจะพาไปฝึกพร้อมกันนั่นเองนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้นะ พอเรา get idea แล้วเนี่ยเราต้องนำไปใช้เลยนะครับ เราจะได้เกิดความเคยชิน แล้วเอาความเคยชินอันนั้นเนี่ยเข้าห้องสอบไปนะครับ ทุกอย่างมันก็จะกาแบบได้ยินปุ๊บกา ได้ยินปุ๊บกาเกิดขึ้น auto ไม่ต้องเสียเวลาคิดจนหลุดนั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะฟังโจทย์แล้วก็ choice A B C ลองทำเองดูก่อนนะครับ เลือกให้ถูกครับว่าข้อนี้ตอบข้อไหน พร้อมแล้ว ลุย
Where's your apartment building located?
A.
Not very often.
B.
Twenty floors.
C.
On Fifth Avenue.
เราก็ฝึกแบบเมื่อกี้เลยนะครับ จับต้นกลางปลายครับคำว่า where building located เข้าใจได้เลยทันทีครับว่า building เนี่ยมันอยู่ที่ไหน เข้าใจแล้วพร้อมไปคิด choice A ทันทีนะครับ
A.
Not very often.
ไอ้คำว่าไม่บ่อยเนี่ยครับมันเอาไว้ตอบ where ไม่ได้ เราสามารถตัดได้ เราได้ยินจริงๆปุ๊บเราอ๋อไม่เกี่ยวนั่นเอง เราก็พร้อมที่จะไปคิดข้อต่อไปทันทีครับไป
B.
Twenty floors.
หลายคนตอบข้อนี้แล้วผิดเลยนะครับ เพราะโจทย์จงใจทำมาหลอกเราให้คิดว่ามันคือชั้นที่ ยี่สิบ หรือเปล่า มันตอบ where ได้แล้วตอบแล้วผิดเลยคำว่า twenty floors มันคือจำนวน ยี่สิบ ชั้นนะครับ ถ้าเราจะใช้ชั้นที่ ยี่สิบ จริงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นลำดับครับ มี the แล้วก็ twentieth เติม th เสียงมันเลยเปลี่ยนเป็น twentieth แล้วก็ floor นี่คือชั้นที่ ยี่สิบ เหมือนเราจะบอกว่าเราจอดรถไว้ชั้นสองนะครับ ชั้นที่ สอง มันก็จะใช้คำว่า the second floor นั่นเอง เห็นไหมครับ มันเป็นลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่โดนหลอก เราจะได้คำตอบแล้วนะครับ เราจะกาข้อ C cat ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องฟัง ต่อให้รอบหน้าเขาตอบยากหรือตอบกำกวม หรือถามกลับว่าหมายถึงอพาร์ตเมนต์ของฉันหรืออพาร์ตเมนต์ของคุณ อย่างเงี้ย มันตอบได้นะครับ แล้วมันตอบยากด้วย แต่ถ้าเราตัด choice A B ได้เรากาเลยโดยที่เราไม่ต้องฟัง ข้อสุดท้ายครับ ลองทำดูว่าตอบถูกไหมครับ ลุย
When are we ordering more gloves for the laboratory?
A.
The latest test results.
B.
It's close to the post office.
C.
We've got extras in the cabinet.
มาถึงครับ ให้เราหยิบ keyword ต้นกลางปลายนะครับ มันคือคำว่า when order gloves for the laboratory ก็คือ lab นั่นเอง ข้อนี้ยากตรงคำว่า gloves นะครับ ถ้าเราไม่คุ้นว่ามันคือถุงมืออะรอบหน้าครับ เราได้ยิน gloves เราจะนึกถึงถุงมือทันทีนะครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปครับ คราวนี้ choice A ครับ
The latest test results.
น้องในคอร์สออนไลน์ Full TOEIC จะรู้ทันทีว่าข้อเนี่ยข้ามไปเลยนะครับ ข้อนี้เราไม่ตอบเพราะโจทย์จะชอบหลอกให้เราลิงก์กับคำว่า lab นั่นเองนะครับ choice A มันมี test result อย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้ตอบคำถามว่า when นั่นเองนะครับ เขาจะชอบเอาคำนามที่เกี่ยวข้องกับคำสักคำหนึ่งในโจทย์มา แล้วก็ผิดทันทีนะ ถ้ามีเทคนิคช่วยก็จะดีมาก เราก็พร้อมที่จะไปฟังข้อ B boy ครับ
It's close to the post office.
อันตรายมากครับ ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ามันคือ when หรือมันคือ where กันแน่ choice ตัวเนี้ยเอาไว้ตอบ where กาปุ๊บผิดทันทีครับ แต่ถ้าเกิดเราฟังออกว่าเมื่อกี้เขาออกเสียงว่า when are เราก็จะตัดข้อ B boy แล้วกาทันทีข้อ C cat โดยที่เราไม่ต้องแคร์ว่ามันตอบยากแค่ไหนนั่นเองนะครับ คราวนี้เราลองมาดู C cat เนี่ยเขาพูดว่าอะไรครับ
We've got extras in the cabinet.
คำว่า extra เนี่ยมันเป็น noun ได้นะ มันเหมือนกับ something more synonym ของมัน เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่า we have got extras in the cabinet เนี่ย มันเหมือนเขาบอกว่าเราได้ของมาเพิ่ม หรือว่าเรามีของอยู่แล้วนั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าเรารอ when แล้วเรารอคำตอบตรงๆ เป็นเวลาอย่างเงี้ย มันมักจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือถ้าได้มันก็เป็นข้อง่ายที่เราทำได้อยู่แล้ว แล้วข้อยากล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ expect คำตอบว่ามันต้องตอบอะไร แต่เราจะตัด choice เอาครับใน part สองนี้ สรุปนะครับ when กับ where เนี่ยออกเสียงคล้ายๆกันนะ วิธีการที่เราจะฟังมันออกได้เนี่ยก็แค่ต้องชินกับหลายๆ สำเนียงที่ออกเสียง when กับ where นั่นเอง เราก็ต้องชินเวลามันลิงก์คำครับ เช่น when is when are where is where are อย่างเงี้ยเราก็จะฟังมันได้นั่นเองครับ แล้วเรารู้แล้วครับว่าต่อให้เราฟังไม่ได้ แต่ถ้าเราตัด choice ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราตอบถูกเหมือนกันครับ เราเลยสามารถกาคำตอบยากๆได้นะครับ การที่เขามี สาม choice มันสามารถเล่นท่านี้ได้นั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมนะ กด subscribe YouTube Channel mofficetoeic ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย พี่ม็อบพยายามทำคลิปเทคนิคต่างๆ เนี่ย อัปเดตสำหรับข้อสอบปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เอามาให้พวกเราได้ฝึกกันนะครับ จะได้เพิ่มคะแนนแล้วก็ไม่ต้องสอบบ่อยๆ นั่นเองครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ